ครับหลังจากกล้วยหอมทอง ออกหวีสุดแล้วเด้อครับเฮาก็สิมาตัดปลีออกครับ กล้วยหอมทองถ้าสิดีครับเพิ่นให้เอาไว้แค่5หวีครับ แต่ว่าผมสิเอาไว้6หวีนะครับเครือนี้ ทั้งหมดมันก็ออกอยู่ นับเบิ่งกันเด้อ1 2 3 4 5 6ครับ6หวีพอดี นะ ปกติเพิ่นเอาไว้5ครับแต่ผมจะเอาไว้6ครับ เฮาก็จัดการแต่งเลยครับโดยการ ปาดหวีกล้วยลูกกล้วยที่เขาก็ต้องการครับเอาออกไปเลย ปาดออกไปเลยครับ นี่แหละ ปาดเลยครับผม การตัด การตัดปลีกล้วยก็ให้ตัดทิ้งเฉียงนะครับ ตัดทิ้งเฉียงเพื่อป้องกัน แผล บ่ให้ยางกล้วยมาข้างๆครับ นี่ตัดแบบนี้ครับ ไว้ ยางกล้วยมาข้างๆตรงแผล มันสิเน่าครับนี่ การตัดก็ระมัดระวังนะครับยางกล้วยหยดติงๆนี่ ปลีกล้วยนี่ใส่บ่ได้ครับ มันมีความขมความฝาดครับมันบ่คือกล้วยน้ำว้ากินบ่ได้ครับผม โอ้ดิ มีนกมาเฮ็ดห้างไว้ครับบ่รู้สิเฮ็ดจังใดในเมื่อเขามาอยู่เฮาก็เลยเอาไว้จังซี่ล่ะ ปล่อยเขาอยู่นำกันนี่แหละครับ อ่ะกะ บ่รู้สิเฮ็ดจังใดก็ปล่อยไปละครับ ปาดอีกจักหน่อยกัน ระวังยางกล้วยเด้อครับ ยางกล้วยจดใส่เสื้อนี่ว่านี่ หวีกล้วยถือ เสื้อแล้วบ่รู้สิเปื้อนบ่ ประมาณนี้ครับนี่ เดี๋ยว มื้อนี้เฮาตัดปลีกล้วยก่อน มื้อหน้าเดี๋ยวผมสิเอาถุงมาคลุมให้เบิ่งนะครับ ถุงสีฟ้าครับคลุมไว้ ป้องกัน บ่ให้แมลงมาเกาะมาเจาะ ลูกกล้วยครับหน่วยกล้วยแล้วก็ป้องกันให้สีผิวของหน่วยกล้วยงามขึ้นครับ ตัวนี้ก็เอาออกเลยครับ ตัวนี้ ออกเลย ใส่งามๆ <coughs> เครือนี่ก็ งามอยู่ครับนี่เครือได้5หวี6หวีอยู่ ผมจะไว้6หวี เบิ่งลูกกล้วยนอกล้วยครับบาทนี้ อาสินับให้เบิ่งเด้อก็ได้จักนอ1นอ2นอ3 4 5 6 7 8 9โอ้ ต้นนี้มีอยู่9หนอครับ มีหนอกล้วยลูกมันอยู่9หนอ เฮาก็ยังบ่ได้ตัดนะครับเสือไว้ก่อน ยังบ่ได้ตัดไม่ยังบ่ได้ตัดได้ขุดเอาไปปลูกนะครับ รอตัดเครือกล้วยก่อนรอตัดเครือกล้วยรอตัดต้นแม่ก่อนครับ เวลาตัดต้นแม่ก็สิตัดไว้จัก นี่แหละครับประมาณหน้าอกนี่ตัดเฉียงๆไว้ เพื่อให้ ต้นแม่นี่ไปเลี้ยงหน่อกล้วยต้นลูกๆนำครับ เพิ่นวางซั่นนะ เฮาก็เฮ็ดตามที่เพิ่นแนะนำแหละครับ ถ้าตัดไปเลยมันอาจสิ มีผลโดยตรงกับหน่อกล้วยครับ ให้ตัดไว้สูงๆไว้ ตัดสูงๆไว้ครับเพื่อจะให้สังเคราะห์แสงเลี้ยง หน่อกล้วยหน่อน้อยๆนะครับหน่อลูกมันเนาะ เอาโอเคครับผมติดตามครับ